เอาล่ะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม GG Movie และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสปอยดาบวิญญาณราชันเหมือนเดิมซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปยาวๆอีกแล้วนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปยาวๆแบบนี้ผมก็รบกวนคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าการทำคลิปยาวๆเนี่ยนอกจากจะเหนื่อยแล้วก็ยังเจ็บคอมากๆด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าผมได้กำลังใจดีๆจากคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนผมก็จะหายเหนื่อยนะครับแล้วก็มีกำลังใจทำคลิปเพิ่มขึ้นเยอะเลยและสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับหลังจากที่พระเอกนั้นได้ผ่านการทดสอบของสำนักหวังเจียนก็ต่างทำให้คนในงานนะครับก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกันซึ่งเติงเฉียงเขาก็ได้รอดตายและผ่านการทดสอบมาด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนั่นนะครับก็เป็นเพราะว่าบารมีความเทพของพระเอกนั่นเองครับจากนั้นพวกปรมาจารย์วายร้ายเนี่ยมันก็กำลังคุยกันนะครับว่าการทดสอบนั้นได้จบลงแล้วแต่คนจากตระกูลของเรานั้นไม่มีใครสอบผ่านเลยทั้งๆที่ได้วางแผนขี้โกงเอาไว้ตั้งเยอะนี่มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยซึ่งเติงเฉียงนะครับมันก็ได้แต่คิดในใจว่าทำไมพระเอกเนี่ยถึงได้เดินออกมาจากประตูพร้อมกับองค์หญิงก็ในเมื่อตอนที่เขาพังอนุสรณ์พระเอกนะครับได้ทำการปฏิเสธงานแต่งกับองค์หญิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสงสัยว่าพระเอกเนี่ยนะครับน่าจะต้องการพึ่งความสามารถขององค์หญิงอย่างแน่นอนจะได้สอบผ่านมาอย่างง่ายๆและเขานะครับผมก็ได้พูดขึ้นมาว่าข้าได้สอบผ่านและอยู่รอดเป็น10คนสุดท้ายอีกด้วยนั่นแสดงถึงความแข็งแกร่งของข้าผู้นี้ยังไงล่ะซึ่งผู้คนในงานนะครับก็ต่างพากันงงว่าทำไมไอ้เจ้าหมอนี่มันถึงสอบผ่านได้เนี่ยทั้งที่มีระดับพลังอยู่แค่โลกวิญญาณ6เท่านั้นและองค์หญิงนะครับก็ถามกับพระเอกว่าเจ้ารู้จักกับเขาด้วยหรอพระเอกจึงตอบนะครับว่าใช่แล้วเขามีชื่อว่าเติงเฉียง เราเคยเจอกันมาแล้วก่อนที่จะมาเข้าร่วมงานนี้และระดับพลังของหมอนั่นเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับหรือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือไอ้เจ้าหมอนี่ไม่มีพัฒนาการอะไรเลยและอาจารย์เฉียนเจียงนะครับผมก็ได้พูดขึ้นมาว่าฟังทางนี้ผลการสอบนั้นได้ออกมาแล้วข้าต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่สอบผ่านด้วยและพวกเจ้าก็จะได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปในบ่อน้ำวิเศษได้จงตามข้ามาเดี๋ยวนี้ซึ่งเหล่ายอดฝีมือทั้งหลายนะครับผมก็กำลังจะเดินตามอาจารย์ไปแต่ทว่าทันใดนั้นเองก็มีคนมาขัดจังหวะนะครับปรมาจารย์ชีเชียวเนี่ยได้บอกว่าผลการสอบนั้นมันมีอะไรน่าสงสัย ทำไมคนที่มีระดับพลังอยู่แค่โลกวิญญาณนั้น ถึงได้สอบผ่านมาได้ล่ะมันจะต้องเกิดการขี้โกงขึ้นแน่ๆและมันจะน่าเสียดายถ้าเกิดคนพวกนี้ได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปยังบ่อน้ำวิเศษของพวกเราเหล่าคนที่สอบผ่านนั้นจึงเริ่มโวยวายนะครับว่าท่านว่ายังไงนะพวกเราเนี่ยล้วนสอบผ่านมาด้วยความสามารถของตัวเองและพระเอกนะครับ ก็เลยพูดกับปรมาจารย์ชีเชียวว่าข้าได้ยินมานะว่าคนที่สอบผ่านจะได้เข้าไปในบ่อน้ำวิเศษและมันก็เป็นกฎเหล็กที่มีมาตั้งหลายปีแล้วนี่ท่านกำลังจะบอกว่าท่านอยากประท้วงเปลี่ยนแปลงกฎที่มีมาอย่างยาวนานอย่างนั้นใช่หรือไม่ซึ่งอาจารย์ชีเชียวนะครับเขาก็รู้ดีว่าผู้คนที่สอบผ่านเนี่ยก็ต่างเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่มาจากหลากหลายอาณาจักรถ้าพวกเขาร่วมมือกันแล้วก็อาจารย์จะต้องแย่แน่ๆนะครับนั่นจึงทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็ยอมปล่อยพวกพระเอกไปนะครับผมจากนั้นเราผู้คนที่สอบผ่านก็เดินทางมาที่บ่อน้ำซึ่งเป็นที่ที่สุดแสนจะงดงามและมันก็คือบ่อน้ำนะครับที่เกิดขึ้นมาทุกๆ100ปีอีกด้วยมันจึงเปรียบเสมือนสมบัติที่ล้ำค่ามากๆของสำนักหวังเจียนแห่งนี้ซึ่งเมื่อพระเอกนะครับเข้ามายังที่แห่งนี้เนี่ยเขาก็สัมผัสได้ทันทีถึงพลังงานอันมหาศาลที่ถูกแผ่ออกมาจากสถานที่แห่งนี้และแรงสั่นสะเทือนมันก็มากยิ่งขึ้น เมื่อเข้าใกล้บ่อน้ำพระเอกนะครับผมจึงคิดว่าชิ้นส่วนของดาบในตำนานนั้นน่าจะถูกซ่อนอยู่ณที่แห่งนี้นี่แหละและทุกคนนะครับผมก็ทำการกระโดดลงมาและอาจารย์เฉียนเจียงเนี่ยก็ได้พูดกับทุกคนนะครับว่าก่อนจะลงไปอาบน้ำ ข้าต้องบอกอะไรหน่อยบ่อน้ำแห่งนี้มีอายุมาเป็นพันๆปีแล้วและคนที่ลงไปอาบก็จะได้เลื่อนระดับพลังและรูปแบบของจิตวิญญาณดาบก็จะเปลี่ยนไปด้วยจงอย่าลืมซะละว่าพลังของวิชาดาบมันขึ้นอยู่กับทักษะในการควบคุมดาบนั่นเองและระดับพลังมันก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด9ขั้นสำหรับลูกศิษย์คนไหนก็ตามที่สามารถไปถึงที่ระดับ6ได้ก็จะถูกขนานนามนะครับว่าเป็นอัจฉริยะเคนโดและจะได้เป็นศิษย์หลักของสำนักอีกด้วยซึ่งระดับ7นั้นมันน่าจะยากเกินไปนะครับส่วนระดับ5เนี่ยทุกคนก็น่าจะสามารถสอบผ่านได้พระเอกนะครับผมจึงถามไปว่าแล้วถ้าข้าสามารถไปถึงระดับ9ได้ล่ะท่านอาจารย์เพราะว่ามันแบ่งเป็น9ระดับใช่ไหมนั่นหมายความว่าจะต้องเคยมีคนไปถึงจุดนั้นแล้วแน่ๆถึงได้รู้ว่ามันมีทั้งหมด9ระดับซึ่งศิษย์คนอื่นๆนั้นก็ต่างพากันหัวเราะเยาะพระเอกนะครับแล้วก็บอกว่าระดับ9งั้นหรอเจ้าเนี่ยเลิกฝันได้แล้วและอาจารย์เฉียนเจียงก็ยังบอกกับพระเอกอีกนะครับว่าเจ้าพูดถูกแล้วละ มีคนเคยไปถึงระดับนั้นได้จริงๆแต่ตลอดพันปีที่ผ่านมามันก็มีน้อยคนมากๆนะที่จะไปถึงขั้น9ได้ ตอนนี้ชายคนนั้นมีพลังที่เหนือกว่าข้าผู้นี้ซะอีกและเขาก็เป็นลูกศิษย์ที่พวกเราภาคภูมิใจเป็นอย่างมากอีกด้วยและถ้าพวกเจ้าได้เข้าสำนักจริงๆก็จะได้เจอกับเขาอย่างแน่นอนเอาละตอนนี้มันเริ่มจะสายแล้วรีบๆกระโดดลงไปในน้ำตอนนี้ได้เลยและเหล่าลูกศิษย์นะครับก็ต่างพากันกระโดดลงไปเพื่อดูดซับพลังจากบ่อน้ำแห่งนี้และทุกคนก็ทำการนั่งสมาธิแล้วก็มีศิษย์คนหนึ่งนะครับได้ทำการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของจิตวิญญาณการต่อสู้แต่ทว่าเขากลับเพิ่มระดับพลังไปถึงแค่ขั้น4เท่านั้นเขาก็เลยบอกนะครับว่าขั้น4เองเหรอเนี่ยข้าอุตส่าห์เกือบที่จะได้เป็นศิษย์ของที่นี่แล้วแท้ๆและพระเอกนะครับก็ทำการหลับตาและคิดในใจว่าข้าจะต้องไปถึงระดับ7ให้ได้หรือไม่ก็มากกว่านั้นและรูปแบบจิตวิญญาณของข้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะจากนั้นนะครับก็มีคนปรากฏตัวขึ้นซึ่งเขานะครับผมก็คือร่างที่แท้จริงของดาบในตำนานนั่นเองและเขานั้นก็ถึงกับต้องทึ่งเมื่อได้เห็นร่างกายของพระเอกที่สามารถประสานเข้ากับดาบได้อย่างดีเยี่ยมทั้งที่ยังมีอายุน้อยอีกด้วยและแค่ดูดพลังงานจากบ่อน้ำเข้าไปนิดเดียวก็เพียงพอที่พระเอกนั้นจะสามารถแปลสภาพได้ดูเหมือนกับว่าชายคนนี้จะต้องเติบโตไปเป็นสุดยอดนักดาบได้อย่างแน่นอนและเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าข้าได้เฝ้าดูผู้คนมานับแต่โบราณและคนอย่างพระเอกเนี่ยก็ถือว่าหายากมากๆในที่สุดหลังจากหลายพันปีข้าก็ได้พบกับคนที่เหมาะสมสักทีหนึ่งไหนข้าขอเข้าไปดูทะเลปราณในจิตใจของเจ้าหน่อยละกันและเขานะครับก็ได้พบกับชิ้นส่วนของดาบในตำนานเขาก็เลยบอกว่านี่มันดาบของข้านี่ชายคนนี้หรือว่าพระเจ้าจะประทานมาให้ข้ากันและด้วยพลังของเจ้าบวกกับพลังของข้าจะทำให้ข้าผู้นี้นั้นสามารถไต่ขึ้นไปอยู่เหนือผู้อื่นได้อีกครั้งแต่ทว่านะครับทันใดนั้นเองเขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายด้านมืดซึ่งมันก็คือพลังจากดาบสีดำที่พระเอกนั้นถือครองอยู่นั่นเองจากนั้นนะครับก็เกิดการต่อสู้กันขึ้นระหว่างดาบของพระเอกและดาบในตำนานเพราะทั้งสองคนนะครับผมต่างก็ต้องการมีผู้ถือครองที่แข็งแกร่งเหมือนพระเอกซึ่งชายคนนี้นั้นก็รู้จักกับดาบของพระเอกเป็นอย่างดีและเขานะครับก็คิดในใจว่าข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาเจอกับเจ้าจงหลีกทางให้ข้าซะผู้ถือครองคนนี้จะต้องเป็นของข้าและทันใดนั้นพระเอกนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าเป็นอย่างนี้นี่เองตอนแรกข้าก็คิดว่าจะเป็นแค่ชิ้นส่วนดาบที่ถูกซ่อนอยู่ณที่แห่งนี้แต่ข้าคิดไม่ถึงจริงๆว่าจะเป็นร่างจริงๆของดาบเลยที่มันถูกซ่อนอยู่ที่นี่ซึ่งดาบในตำนานนะครับผมก็ตกใจเป็นอย่างมากและเขาก็ถามกับพระเอกว่า นี่เจ้ามองเห็นข้าด้วยงั้นหรือพระเอกนะครับผมจึงตอบก็ที่แห่งนี้เนี่ยมันคือทะเลปราณของข้าข้าก็ต้องเห็นเจ้าสิและก็รู้ด้วยว่าเจ้าน่ะไม่ใช่มนุษย์และทางด้านบนน้ำนะครับลูกศิษย์ทุกคนก็ต่างฝึกฝนวิชาจนเสร็จและได้รับพลังที่เพิ่มมากขึ้นเหลือแค่พระเอกคนเดียวที่ยังติดอยู่ในน้ำเป็นเวลาถึง5วัน และองค์หญิงนะครับก็ได้ยินผู้คนกำลังพูดไม่ดีกับพระเอกว่าเจ้าหมอนั่นน่ะกระจอกชะมัดเลย พวกเราเนี่ยใช้เวลาไม่นานเองก็สามารถออกมาได้แล้วและข้าได้ยินมานะว่าไอ้เจ้านั่นเนี่ยเอาแต่คอยเกาะชายกระโปรงองค์หญิงเพื่อให้องค์หญิงช่วยจนมันนั้นสามารถสอบผ่านมาได้ยังไงล่ะและการจะออกจากบ่อน้ำได้ก็คงจะลำบากน่าดูด้วยพลังแค่นั้นเผลอๆคงไม่สามารถไปถึงระดับหนึ่งได้ด้วยซ้ำและเติงเฉียงนะครับก็ทำการประกาศว่าข้าจะดำน้ำลงไปลากพระเอกขึ้นมาเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาอีกซึ่งองค์หญิงนั้นก็ได้แต่คิดในใจว่านี่มันแย่แล้วสิขนาดปรมาจารย์เฉียนเจียงก็ยังไม่สนใจเลยถ้าเกิดเจ้าพวกนี้เนี่ยมันโกรธขึ้นมาพระเอกนั้นก็อาจจะฝึกวิชาไม่สำเร็จ จากนั้นนะครับผมฉากก็จะตัดมา ซึ่งช้างเชียวมันก็ได้พูดว่าไอ้เจ้าหลิวหยุนมันมีปัญหากับข้าตั้งแต่มาที่นี่แล้วข้าพยายามจะสั่งสอนมันแต่ทว่าอาจารย์เฉียนเจียงเนี่ยก็มาห้ามเอาไว้อีกข้าเกรงว่าการเล่นงานมันในสถานที่แห่งนี้คงจะเป็นเรื่องยากมากๆและอาจถูกตรวจสอบได้อาจารย์เฉียนเจียงน่ะจะต้องปกป้องลูกศิษย์ของเขาอย่างแน่นอนและชินเฉียวโม่นะครับก็ได้บอกกับอาจารย์เฉียงว่าว่าไงเฉียงเจียงเจ้าน่ะชอบจริงจังกับงานอยู่เรื่อยเลยนะจริงอยู่ว่าการฝึกฝนนี้ไม่มีเวลากำหนดไว้ว่าจะต้องฝึกเสร็จภายในกี่วันแต่พวกเจ้าทุกคนที่นี่ก็ได้เห็นกันแล้วว่าไอ้เจ้าเด็กคนนั้นมันไม่มีคุณสมบัติในการที่จะได้เป็นศิษย์ของสำนักเราเลยมันถึงได้ไม่สามารถขึ้นมาจากบ่อน้ำได้ยังไงล่ะและที่เจ้าทำอยู่เนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นการลำเอียงอย่างเห็นได้ชัดเจนและข้าจะไม่อดทนอีกต่อไปแล้วข้าจะไปลากคอมันออกมาจากบ่อน้ำเดี๋ยวนี้แหละและถ้าเจ้าคิดจะขัดขวางแล้วก็เราจะได้เห็นดีกันอย่างแน่นอนอาจารย์เฉียงนะครับจึงตอบข้ากำลังทำหน้าที่ของข้าอย่างตรงไปตรงมาเจ้าควรจะไปนั่งรอเหมือนคนอื่นๆนะจากนั้นสองปรมาจารย์นะครับที่อยากจะสังหารพระเอกมากๆเนี่ยจึงเริ่มลงมือจัดการอาจารย์เฉียงก่อนซึ่งชีเชียวนั้นก็ได้บอกกับอาจารย์เฉียงอีกนะครับว่า ด้วยพลังของข้าและอาจารย์ฉินเฉียวโม่เจ้านะไม่สามารถต่อกรกับพวกเราได้หรอกข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายหลีกทางไปซะซึ่งองค์หญิงนะครับก็ได้แต่คิดในใจว่าหลิวหยุนนี่เจ้าทำอะไรอยู่กันนะทำไมถึงยังไม่รีบออกมาอีกและทันใดนั้นนะครับผมก็มีลำแสงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ทำสำเร็จนะครับและดูจากลำแสงเหล่ายอดปรมาจารย์นะครับจึงรู้ได้ทันทีว่า ระดับพลังที่พระเอกนั้นได้รับมานั้นมันน่าจะเป็นระดับที่ 9 อย่างแน่นอน และลูกศิษย์ทุกคนก็ต่างพากันอึ้งไปตามๆกันและพระเอกก็ได้พูดขึ้นมาแบบเท่ๆนะครับว่าข้าได้ยินนะว่ามีคนบอกว่าการรอข้าเนี่ยมันเสียเวลางั้นหรือแล้วพวกเจ้าน่ะทำแบบข้าได้หรือเปล่าล่ะ และอาจารย์เฉียนเจียงนะครับก็ได้บอกกับพระเอกว่าหลิวหยุนเจ้าสามารถเข้าสู่ระดับ 9 ได้จริงๆนะหรอเนี่ยซึ่งเติงเฉียงนั้นเมื่อมันได้เห็นนะครับว่าพระเอกนั้นแข็งแกร่งมากมันก็เลยมาทำตีเนียนแล้วก็บอกว่านี่หลิวหยุนข้าคิดไว้อยู่แล้วว่าเจ้าน่ะจะต้องได้ระดับ 9 แน่ๆสมกับเป็นเจ้าจริงๆองค์หญิงนะครับจึงบอกว่าต่อหน้าเขาเจ้าก็พูดอย่างหนึ่งแต่ทำไมลับหลังเจ้าก็พูดอีกแบบเติงเฉียงจึงตอบนะครับว่านี่องค์หญิงข้าน่ะได้พลังระดับ 6 มาข้าน่ะเหมาะจะได้เป็นเพื่อนของเขามากกว่าทุกคนที่นี่นี่หลิวหยุนเมื่อเจ้ากับข้าเข้าสำนักด้วยกันได้แล้วเรามาดื่มฉลองด้วยกันจะดีไหมล่ะพระเอกนะครับจึงตอบกลับไปว่าเจ้าเป็นใครนะข้าไม่เห็นจำได้เลย เติงเฉียงนะครับผมจึงตอบไอ้เจ้าหลิวหยุนข้าฝากไว้ก่อนเถอะและองค์หญิงก็เข้ามาทำการแสดงความยินดีกับพระเอกแล้วก็บอกว่าเจ้าได้ระดับ 9 จริงด้วยทุกคนจะมองว่าเจ้าประหลาดไหมเนี่ย และทันใดนั้นนะครับก็มีคนปรากฏตัวขึ้นซึ่งเขามีชื่อว่าหยวนโป และเป็นหนึ่งในปรมาจารย์ที่เก่งที่สุดของสำนักแห่งนี้อีกด้วยซึ่งทุกคนนั้นก็กำลังยืนอึ้งที่ได้เห็นอาจารย์ตัวเป็นๆและเขาก็ถามว่าใครเป็นคนสร้างลำแสงที่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อตะกี้พระเอกนะครับจึงแสดงตนออกมาและอาจารย์หยวนก็บอกกับพระเอกว่าเป็นเจ้าเองงั้นเหรอข้าไม่แปลกใจเลยนะ ลำแสงที่ปล่อยออกมามันทรงพลังมากๆและข้าก็สัมผัสได้ว่าเจ้าก็ไม่ธรรมดาเช่นกันพระเอกนะครับจึงได้กล่าวขอบคุณที่อาจารย์อุตส่าห์ชมเชย และอาจารย์หยวนก็ได้บอกต่อว่าข้าจะไม่ยืดเยื้อละนะเจ้าสนใจมาเป็นศิษย์หลักของข้าไหมล่ะและเมื่อผู้คนที่นี่ได้ยินดังนั้นก็เริ่มโวยวายออกมานะครับแล้วก็บอกว่าศิษย์หลักอย่างนั้นหรอแต่ข้าได้ยินมาว่าการที่จะได้เป็นศิษย์หลักของที่นี่จะต้องสอบตั้งหลายครั้งมันไม่ยุติธรรมเลยและทันใดนั้นเนี่ยก็มีคนโผล่มาอีกนะครับซึ่งเขานั้นก็คือสุดยอดปรมาจารย์อีกคนที่มีนามว่าเหลืองหลิวซึ่งเขาก็โผล่ออกมาเพื่อแย่งตัวพระเอกไปเป็นลูกศิษย์นั่นเองและจากนั้นก็มีสาวสวยคนหนึ่งโผล่มาอีกและปรมาจารย์คนนี้นะครับนางก็ได้บอกว่าอะไรกันเนี่ยคนที่เข้าถึงระดับ9ได้กลับมีหน้าตาที่หล่อเหลาสุดๆหล่อกว่าที่ข้าคิดไว้เยอะเลยนี่หนุ่มน้อยเจ้าน่าสนใจ มาเป็นศิษย์ของข้าไหมล่ะข้าให้สัญญาว่าจะปฏิบัติตนต่อเจ้าให้เป็นพิเศษเลยซึ่งอาจารย์หยวนโปนะครับก็ได้บอกไปว่านี่ยุนหวนถึงเจ้าจะเป็นยอดฝีมือแห่งวิชากระบี่แสงแต่พลังของข้าก็มากกว่าเจ้าเยอะ เขาน่ะเหมาะสมกับจะเป็นลูกศิษย์ของข้ามากกว่า และอาจารย์เหลืองหลิวก็ได้บอกนะครับว่าแต่พลังของข้าก็ไม่ธรรมดานะ และอาจารย์ทั้ง3คนก็เริ่มตีกันเพื่อแย่งตัวพระเอกและทันใดนั้นจู่ๆนะครับก็มีคนโผล่ออกมาอีกซึ่งคราวนี้เขาก็เป็นเจ้าสำนักของสำนักวังเจียนแห่งนี้ด้วย และเขาก็มีชื่อว่าวูเจียเขาก็เลยบอกนะครับว่าเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อที่สุดยอดปรมาจารย์มารวมตัวกันได้แบบนี้ช่างเป็นภาพที่หาดูยากจริงๆโดยปกติแล้วคนที่จะไปถึงระดับ9ได้นั้นจะต้องฝึกฝนวิชามากกว่า10ปีแต่เจ้ากลับสามารถทำได้ในครั้งแรกข้าขอชื่นชมจริงๆช่างมีพรสวรรค์ยิ่งนักจะว่าอะไรไหมถ้าเกิดข้าอยากให้เจ้ามาเป็นศิษย์ของข้าซึ่งทุกคนนะครับก็ได้แต่อึ้งไปตามๆกันพระเอกจึงกล่าวขอบคุณแล้วก็พูดต่อว่าแต่ตอนนี้ข้านะยังไม่พร้อมมีอาจารย์ขอรับทำให้ทุกคนนั้นก็ถึงกับอึ้งหนักไปกว่าเดิมซึ่งพระเอกนะครับผมก็ได้ให้เหตุผลว่าตอนนี้ข้าเพิ่งจะได้รูปแบบวิญญาณใหม่ซึ่งยังไม่คุ้นชินหากข้าก้าวกระโดดไปเป็นศิษย์ของท่านข้าเกรงว่าจะติดปัญหาเยอะแยะมากมายซึ่งเจ้าสำนักก็ได้หัวเราะออกมาแล้วก็บอกพระเอกนะครับว่าเจ้าช่างเป็นคนที่รอบคอบซะจริงผิดคาดเหมือนกันนะเนี่ยเอาละข้าจะไม่ฝืนใจเจ้าแล้วและเนื่องจากที่เจ้าผ่านมาได้นี่คือของขวัญที่ข้าจะมอบให้เจ้าโปรดรับมันเอาไว้ด้วยมันคืออาวุธระดับราชันที่คมที่สุด มันเหมาะสำหรับผู้มีพรสวรรค์อย่างเจ้าและที่ข้าให้มันนะก็มีเหตุผลนะวันหนึ่งที่เจ้าแข็งแกร่งยิ่งขึ้นข้าหวังว่าเจ้าจะมาหาข้าและยอมเป็นศิษย์หลักของข้าผู้นี้ยังไงล่ะซึ่งพระเอกนะครับก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วข้าไม่อยากปฏิเสธน้ำใจท่านเลยแต่ข้าคงรับมันเอาไว้ไม่ได้เพราะว่าสิ่งนี้นั้นมันเป็นของที่มีค่ามากเกินไป และอาจารย์ชีเชียวนะครับก็ได้บอกกับพระเอกว่าไอ้เจ้าเด็กนี่แกหยุดปฏิเสธท่านเจ้าสำนักได้แล้วนี่แกกำลังดูถูกพวกเราอยู่นะและอาจารย์เฉียวโมก็ได้พูดเสริมว่าใช่แล้วถึงแม้ว่าเจ้าสำนักจะมาเชิญด้วยตัวเองแต่เจ้ากลับทำให้เขาขายหน้าหรือยังไงพระเอกนะครับผมจึงตอบคำเชิญของเจ้าสำนักนั้นออกมาด้วยความจริงใจและข้าเองก็ปฏิบัติถูกต้องตามกฎทุกอย่างและทำมันด้วยความจริงใจด้วยการที่ข้าซื่อสัตย์มันผิดด้วยหรือยังไงกันถ้าเกิดว่าอาจารย์ของสำนักนี้เป็นคนใจแคบเช่นคนอย่างพวกท่าน งั้นข้าขอไม่เข้าสำนักแห่งนี้จะดีกว่าซึ่งที่พระเอกเนี่ยนะครับทำการปฏิเสธเจ้าสำนักก็เพราะว่าเขานั้นเป็นคนที่ย้อนเวลามา และในสมัยที่พระเอกเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับผม เขาเนี่ยก็รู้ดีว่าเจ้าสำนักแห่งนี้เป็นคนชั่วช้าเพียงใด และชีเชียวเนี่ยมันก็เลยคิดจะสั่งสอนพระเอกให้รู้สำนึกซะบ้าง แต่เจ้าสำนักก็มาห้ามเอาไว้ และเขาก็บอกนะครับว่าพอได้แล้วละ เจ้าหนุ่มน้อยคนนี้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญเป็นอย่างมาก และข้าก็ประทับใจ ดีแล้วล่ะที่เจ้าพูดมาตรงๆ เจ้าสามารถเลือกทางเดินของตัวเองได้ และข้าหวังว่าเจ้าน่าจะแข็งแกร่งขึ้น จนสามารถก้าวข้ามข้าไปได้นะพ่อหนุ่มน้อย แต่ทว่าหลังจากนั้นนะครับ ฉากเนี่ยก็จะตัดมา ซึ่งเจ้าสำนักนั้นก็กำลังคิดในใจว่า ไอ้เจ้าเด็กเวรนั่น มันบังอาจปฏิเสธข้าถึง2ครั้ง ข้าตั้งใจจะมอบดาบให้กับมัน เพื่อใช้ดาบเล่มนี้คอยจับตาดูมันแท้ๆ แต่ข้าไม่คิดเลยว่ามันจะกล้าปฏิเสธอาวุธระดับตำนานเช่นนี้ และมันยังกล้าพูดถึงเรื่องการเลื่อนระดับพลังต่อหน้าข้าผู้นี้อีกด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ข้าจะยอมให้มันฝึกฝนวิชาไปก่อน เอาที่มันต้องการเลย แต่อย่าคิดเราว่าเจ้าจะแข็งแกร่งไปกว่าข้าผู้นี้ได้ และสักวันหนึ่งเจ้าจะต้องก้มลง และคำนับแทบเท้าของข้าเหมือนที่คนอื่นเขาทำกัน และต้องมาร้องไห้ต่อหน้าข้าเพื่อขอให้ข้านั้นรับเป็นลูกศิษย์ และฉากนะครับก็จะตัดมา ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้แต่คิดในใจว่า ในที่สุดข้าก็ได้พบกับเขา เจ้าสำนักวูเจีย รังสีอำมหิตของเขานั้นแผ่ออกมาอย่างชัดเจน นั่นหมายความว่าเรื่องที่เพื่อนๆเคยเตือนข้าเอาไว้ในชาติที่แล้วเนี่ย มันก็คงจะเป็นเรื่องจริง ว่าเจ้าสำนักแห่งนี้เป็นคนน่ากลัวและร้ายกาจมากๆ พวกเขาบอกข้าว่าเจ้าสำนักวูเจียเนี่ยยิ่งพยองในพลังของตนเองเป็นอย่างมาก และนั่นก็คือเหตุผลเพียงข้อเดียวที่ทำให้เขาสามารถปกครองสำนักแห่งนี้มาได้หลายร้อยปี ถึงแม้ว่าภายนอกจะดูใจดีมากๆ แต่จิตสังหารนั้นเล่ากับว่าจ้องจะบดขยี้กระดูกภายในของข้าตลอดเวลา ข้าจะต้องจับตาดูและระวังเขาเอาไว้ให้ดี จากนั้นนะครับ พวกลูกศิษย์ในสำนักก็ทำการทดลองขี่สัตว์อสูรและได้เดินทางไปรอบๆสำนัก เพื่อทำการเยี่ยมชมสถานที่สวยงามต่างๆ และในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงที่แกนกลางของสำนัก ซึ่งอาจารย์เฉียงเนี่ยก็ได้บอกกับลูกศิษย์ว่าพื้นที่ดังต่อไปนี้ข้าได้ทำการไล่อาคมดาบเอาไว้ แต่ข้าเชื่อว่าพวกเจ้าทุกคนจะสามารถผ่านมันไปได้แบบง่ายๆเลย อย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะ และทันใดนั้นนะครับ จู่ๆก็มีดาบแสงพุ่งเข้ามาโจมตีใส่เหล่านักเรียนในทันที ซึ่งพวกลูกศิษย์นั้นก็ต่างรอดตายมาได้นะครับโดยความทุลักทุเลเป็นอย่างมากและอาจารย์เฉียง ก็ได้บอกนะครับว่าแต่ถึงจะผ่านมาได้ก็จะได้รับตำแหน่งแค่เป็นศิษย์เท่านั้นแต่ไม่ใช่ศิษย์หลัก และที่แห่งนี้พวกเจ้าก็จะสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ซึ่งพระเอกนั้นก็จะได้ที่พักเต็มๆถึงหนึ่งยอดเขาเลยทีเดียว เพราะพระเอกนะครับได้เป็นศิษย์หลักแล้วนั่นเองและเหล่าอาจารย์ก็ต่างพาพระเอกมาที่หอคอยดาบซึ่งทางสำนักก็ให้พระเอกนั้นทำการเลือกดาบวิเศษ ได้ฟรีๆหนึ่งเล่มพระเอกนั้นจึงคิดในใจว่าการเลือกดาบนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะมันไม่ใช่แค่การเลือกดาบเท่านั้นเพราะดาบมันก็จะทำการเลือกผู้ถือครองด้วยเช่นกันถ้าหากคนคนนั้นไม่ใช่คนที่เหมาะสมก็จะไม่สามารถใช้พลังจากดาบได้และทันใดนั้นนะครับดาบเนี่ยมันก็ลอยหนีพระเอกไปเลยและพระเอกนะครับก็ได้ลองหยิบดาบราชันต่ออีกหลายเล่มแต่ก็ยังไม่เจอดาบเล่มที่เหมาะสมและพระเอกนั้นก็ได้สังเกตเห็นถึงแสงอะไรบางอย่างนะครับเขาเนี่ยจึงทำการกระโดดขึ้นมาดู และเขาก็ได้พบกับดาบเล่มหนึ่งที่ถูกผนึกเอาไว้ในกำแพงอีกด้วยซึ่งมันก็เป็นดาบที่หักจึงไม่มีใครเลยนะครับผมสนใจที่จะใช้มันแต่พระเอกก็เลือกดาบเล่มนี้และเขาก็ได้ค้นพบว่ามันเป็นดาบธาตุหิมะซึ่งมันสามารถเข้ากับวิญญาณดาบในตำนานได้เป็นอย่างดีอีกด้วยพระเอกจึงได้รู้ทันทีว่าที่จริงแล้วมันก็คือชิ้นส่วนของดาบในตำนานอีกครึ่งหนึ่งที่หายไปนั่นเองจากนั้นนะครับเมื่อพระเอกเดินออกมาเขาก็ได้เดินสวนกับชายคนหนึ่งซึ่งเขาก็ถามกับพระเอกนะครับว่าเจ้าหนุ่มนี่เป็นใครกันทำไมถึงได้ขึ้นมาบนตำหนักแห่งนี้ได้กันล่ะ และอาจารย์หยวนโปก็ได้พูดขึ้นมาว่าชี้หยางเฉียงจะพูดอะไรกันพอหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าหลิวหยุนและเขาก็คือปรมาจารย์ฝึกหัดคนใหม่ของสำนักเรายังไงล่ะหยางเฉียงนะครับจึงตอบว่าเป็นเจ้านี่เองข้าได้ยินมาว่าเจ้าไปท้าทายกับปรมาจารย์อย่างชีเชียวและชินเชียวโมและทั้งคู่น่ะก็เป็นพี่ชายของข้าด้วยรู้ไว้ซะด้วยล่ะก้มลงคำนับข้าซะสิแล้วข้าจะปล่อยเจ้าไปเอง อาจารย์หยวนโปนะครับจึงเข้ามาห้ามเอาไว้และบอกว่าเจ้าน่ะเลิกทำตัวโง่ๆได้แล้วและหยางเฉียงก็ตอบกลับมานะครับผมว่าอาจารย์หยวนแล้วท่านมายุ่งอะไรเจ้าหนุ่มนี่มันท้าทายรุ่นพี่ข้าก็แค่จะสั่งสอนมัน และให้บทเรียนกับมันก็เท่านั้นเองก็อย่างที่รู้แหละว่าคนที่จะได้เป็นปรมาจารย์ดาบนั้นจะต้องรอจนกว่าจะมีพิธีคัดเลือกขึ้นและเอาละเจ้าหนุ่ม ไหนเจ้าลองคำนับข้าสิพระเอกนะครับจึงตอบไหนท่านลองทำให้ข้าคุกเข่าให้ได้ดูสิข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าท่านจะทำได้หรือไม่ หยางเฉียงจึงคิดในใจนะครับว่าไอ้เจ้าเด็กนี่มันคิดจริงๆหรือว่าจะสามารถสู้กับปรมาจารย์อย่างข้าได้ และทันใดนั้นเจ้าสำนักนะครับก็เดินออกมาและเขาก็ได้บอกว่าหลิวหยุนข้ามาเพื่อแสดงความยินดีที่เจ้าเลือกดาบได้แล้วและจากนั้นเจ้าจะต้องเข้าใจหลักฐานของสำนักวังเจียนแห่งนี้ด้วย หนังสือเล่มนี้จะทำให้เจ้าเข้าถึงแก่นแท้ของมันและถ้าเจ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจแล้ว ก็สามารถไปถามกับปรมาจารย์คนอื่นได้และเหล่าอาจารย์ฝ่ายดีนะครับก็ได้เล่าให้พระเอกฟังว่าตอนนี้สำนักของเรามีปรมาจารย์หน้าใหม่เข้ามา2คน และจงจำเอาไว้ว่าปรมาจารย์ที่นี่จะถูกแบ่งเป็นหลายระดับ และพวกเรานั้นก็อยู่ที่ระดับ3เอง และฉากก็จะตัดมานะครับโดยชีเชียวและชินเฉียวโมก็ได้มาถามกับเจ้าสำนักว่าท่านหลอดทำไมท่านถึงแต่งตั้งเจ้าหลิวหยุนเป็นปรมาจารย์ฝึกหัด เจ้าสำนักจึงตอบก็มันเป็นกฎยังไงล่ะหมอนั่นสามารถควบแน่นจิตวิญญาณดาบได้ถึง9ระดับมันก็จะต้องได้เป็นปรมาจารย์ฝึกหัดอยู่แล้วและอีกอย่างมันจะทำไมกันล่ะก็แค่ตำแหน่งเล็กๆก็ทำให้พวกเจ้ากลัวจนหัวหดแล้วงั้นหรือไม่ต้องกังวลไปตราบใดที่พวกเราอยู่บนจุดสูงสุดของสำนักแห่งนี้ที่มีเงินทองไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา เราก็จะได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง และข้าจะไม่ยอมให้ใครก็ตามแข็งแกร่งเกินไปกว่าข้าผู้นี้ได้หรอก จากนั้นนะครับฉากก็จะตัดมาอีกครั้งซึ่งพระเอกนะครับก็ได้นำชิ้นส่วนดาบ มาต่อเข้าด้วยกันและมันก็มีพลังงานอันมหาศาลแต่ถูกปล่อยออกมาและเช้าวันต่อมาก็จะเป็นวันพิธีของปรมาจารย์ดาบซึ่งทุกคนนะครับก็ต่างมารวมตัวกันและทุกคนเนี่ยก็ถึงกับต้องทึ่งเมื่อได้เห็นว่าพระเอกนั้นเป็นปรมาจารย์ที่หนุ่มมากๆและสาวๆในงานก็ต่างพากันประทับใจในความหล่อเหลาของพระเอก ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้เห็นนะครับว่าเก้าอี้ข้างๆของเขาเนี่ยมันว่างอยู่ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามีคนที่ไม่มาร่วมงานด้วยซึ่งเขานั้นก็มีชื่อว่าไปหลีและเขาก็เป็นปรมาจารย์ฝึกหัดแบบเดียวกับพระเอก เจ้าสำนักก็เลยบอกว่าไปหลีน่ะกำลังฝึกวิชาอย่างหนักจึงไม่สามารถมาร่วมงานได้เจ้านั่งลงได้แล้วและทุกคนจงฟังข้าผู้นี้พูดข้ามีเรื่องจะประกาศ หลิวหยุนผู้นี้คือปรมาจารย์ฝึกหัดคนที่สองของพวกเรา และตอนนี้ก็มีตำแหน่งภายในว่างอยู่ด้วยข้าจึงอยากยกตำแหน่งที่ว่างนั้นให้กับหลิวหยุนไปเลย ซึ่งพระเอกก็ไม่รู้เลยนะครับว่าพวกมันนั้นกำลังมีแผนอะไรอยู่กันแน่แต่พระเอกก็ได้ตอบรับไปนะครับผมเพราะว่าเขานั้นก็ได้เตรียมแผนรับมือเอาไว้อยู่แล้วนั่นเอง และเรื่องราวของดาบวิญญาณราชาในคลิปนี้นะครับผมก็ได้จบลงณตรงนี้ และถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับผมก็รบกวนฝากไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะครับผมก็เลยอยากได้กำลังใจดีๆจากคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม